นอนสุดละ นอนไม่คือแบบ ดูแบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ยเบนผมถ้าไม่เป่านี่ดูไม่ได้เลย
เดี๋ยวค่อยมาดูอ่ะ ฮะค่อยมาดู
ริว
โอ้โห นี่อะไรกี่แพ็คเนี่ยหนึ่ง
สวัสดีครับ เป็นไงโอเคไหม เรียบร้อยดี ครับ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
โอ้โห
ปกติครูโรจน์ไม่เข้าเลย
จริงเลยมันยกได้ไงวะเนี่ย
moment ห้องน้ำชายเป็น moment ที่ฟินที่สุดแล้ว
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
มายัง
โอ้อันนี้ของจริงเหรอ
ไม่
อันนี้
ของจริงหนักกว่านี้อีกสอง
แกล้งเลยเนี่ยเนี่ยแกล้ง
พูดจริงพูดเล่น
แกล้งแล้วเนี่ยมันแกล้งมันดิ
โอ้ยยกออกได้
เย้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  เพิ่งอาบน้ำหรือไงวะ
ครูถอดเสื้อเลยไหม
ยกได้ไงวะมือเดียวแล้วแกว่ง
เมื่อกี้เขาอาบน้ำกันไม่ไปอาบด้วย
ไม่เอา
นี่ไงอาบมาแล้วเป็นไงบ้างเสียงฮัลโหล
แค่ไซส์ก็ไม่ได้แล้วตัวเราเล็กไปมันต้องสูงหน่อย
จริงมันหนัก
นี่
ทำไงวะ
จริง
มีมีฟัง
ยกใจยกมือเดียว
ตรงมีคลิป มัน
ครูโทษนะครับขึ้นเร็วมากเลย
ขึ้นเร็วไหม
จริงไหม
คนอื่นก็
เฮ้ยมาสอนอันหนึ่งที
เอาลูกมันตรงมันตาหลุด
ไม่ เราอ่ะจะไปแหกแหกทำไมในเมื่อไหนที่ครูบอกแล้วว่าแบบเป็นลมก็ต้องลมดิ
อ๋อเมื่อวานก็เป็นลมแบบผมลืมอ่ะทำแล้วมันเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่กูทำเมื่อวานนี้
เออ
คือเอาตัวเก่ามาแต่เพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาเคลียร์ให้หมด
ตัวนี้เข้าไป
จะต้อง finish วันนี้อะไรที่แบบ คิดมากต้องตัดออกให้หมดวันนี้ต้องแบบ
เพิ่มคือเพิ่มอันนี้ไป
แล้วก็วันนี้คนที่แกล้งเพื่อนจะได้
เขาตัดไป
แบบ
ว้ายตาย
บอกไปด้วยว่าอย่าแกล้งเขามากเวลาเขาซ้อม อะไรนะ ตอนที่เขากำลังซ้อมเข้าไปแบบ
เฮ้ยนี่คุณก็ทำได้
ขึ้นเพลง
แกล้งเขานิสัย ก็ดูบ้างมันยังไม่ได้เลยตัวเองลอยลำ
เบนเสียงเป็นไงเบน
เพลงก็จำได้เลยนี่เพื่อน
เสียงเป็นไง
ดีครับ
ดี
อันเก่าก็ตัด
จริงเหรอ
แล้วนี่อันเก่า
นี่กินยาอยู่วะเนี่ย
กูเอาอะไรมาให้อมปะวะ
แม็กทำให้ดูหน่อยดิแม็ก
อะไรอะช็อกโกแลตเหรอ
แม็ก
แรดอะไรเรา
ทำให้ดูหน่อยดิ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ดูก่อนหมดยัง
กูมีสองอัน
อ่ะตรงนี้ไม่ได้เหรอ
หมดแล้ว
อันเดียว ขายต่อผม
เล่นเล็กนี่เหรอ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ซื้อแท้นะยา
พันพุทธแค่สองร้อยห้าสิบเอง
ทุเล่ของฉันซื้อมาจาก Japan
เล่ Japan
you know Japan
กูซื้อสะพานพุทธก็ได้เหมือนกันน่ะ
เลวไหม
มันต้องมีแรงส่งนะพี่โรจน์ถ้าไม่มีแรงส่งมันจะเหวี่ยงไม่ได้
อ๋อมันโอ้ยระวังพอละ
ใช่
อีบ้า
เออเว้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
แต่ของจริงหนักกว่านี้เหรอ
ของจริงหนักกว่านี้ครับ
ถ้า
สาม
ถ้า
หนักกว่านี้
ถ้ายกเฉยๆแล้วจะเหวี่ยงไม่ได้เลยมันต้องแบบเหวี่ยงอย่างนี้ก่อนมันจะได้มีแรงส่ง
จะมีแรงส่งอันจริงเป็นเหล็กแล้วก็มี แอล อี ดี ติดครับ
ว้าว
มันก็จะหนักประมาณเขาบอกว่าประมาณสิบโลถึงสิบห้าโล
อันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหม
สามเท่าของอันนี้ครับ
โอ้โห
จะมีตอนสุดท้าย
กาให้แอบ
คือมีสุดท้ายสไลด์ขึ้นไปเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาข้างเดียว ครับ ก็ได้ครับแต่ระหว่างซ้อมนี่คือแบบ คุณโรดกดไหลย้อน
กูรอดบรรลุเลยนะ
เยอะมากเลย เป็นแบบ
ไม่ชอบรสชาติเลย
ไม่ใครเขาชอบเลย
กาวิมีพ่อแม่เลยเรา
เด็กไม่มีพ่อแม่นะไปเราไป
แยกเลยนี่ไม่รวมนี่ไปเลย
แยก
แยกเลยมามามา
ไม่รวมนี่
เอา ให้ดูอะไร
เดี๋ยวมาก็มาริวก็อยู่กับครูโรจน์ไง มาริวบอกว่า
มาริวเขาสบาย
มาริวบอกว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่บอกมี
มาริวไม่ต้องทำอะไรเนี่ย
ว่า
ใช่
ทำเร็วได้
คุณนี่อยู่ไหน
ซนเชียว
เขาเรียกว่า energy มา ซ้อม ดีเหมือนพี่แหละ เซอร์มากเดินอยู่ดีก็ตกหลุมไปเอง
เมื่อไหร่
เมื่อวาน
ที่ไหนตรงไหน
ตกหลุมเนี่ยครับเดินไปตรงกระจก ว่าใครกินขนมปังไม่ทิ้งวะเนี่ย มาริวแน่
เสียงเป็นไงบ้างอ่ะมาริวโอเคดี
ไม่มีอะไรครับแค่รู้สึกวันนี้มันนิดนึงอะครับเมื่อวาน
เดี๋ยวรถวางให้ก่อน
โคนโคนมาก
พอครูกล้องมาแล้วเดี๋ยวจะได้นั่น
ได้ครับ
ครูกล้องมาแล้วจะได้ โบ๊ทอยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างบนข้างล่างหรือที่ไหน ไปนู่นก็ได้เนี่ย เออ พ่อครูกล้องยังไม่มานี่เลย นิดเอาโบ๊ทไปไว้ไหนไปที่ไปฟิตเนส
โบ๊ทไปไว้ไหน
เดี๋ยวพออือฮึ ของลิปบับเบิ้ลครับ เสียงมาริวไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ครับ
ของโบ๊ทเมื่อเช้านี่ฟังเลยนั่นน่ะดีขึ้นฮะ เอ้ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามไปดูดูเอ็กซ์ไซส์ให้อีก
ครูโรจน์ครับแต่ตอนที่ครูบอกว่า ขอสัญญาที่บอกไม่ต้องหลบอะแต่ผมว่าผมหลบดีกว่านะ
แล้วแต่เธอ
มันผมว่ามันดูนิ่มกว่า
แล้วแต่